ก็สู่รายการป่าลำโพงของเรานะครับคุณผู้ชมครับเครื่องจักสานต่างๆเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นที่นิยมกันแล้วก็รู้จักกันคล้ายๆกับสินค้าโอท็อปเท่านั้นนะฮะแต่
ครับ อืม
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผมคนไทยอาจจะไม่นิยมนะครับ แต่ชาวต่างชาติต่างประเทศนี่นิยมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้เราได้พบกับคุณวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของร้านวิถีไทยสวัสดีครับ คุณวัดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณวัดสวัสดีค่
นี
สวัสดีค่รับ
ะ
ขอบอก
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไว้ก่อนนะฮะว่าของ
ครับ
นี่
เหล่านี้ที่เอามา
สวัสดีครับ
โย
โชว์กันเนี่ยของเนี่ยได้รับความนิยมระดับโลกเลยทีเดียวนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะไอเดียแรก ๆ ก่อนที่เอาเอ่อของที่มันมาจากท้องถิ่นท้อง
พื้นถิ่น
ครับ
ถิ่นของเราเนี่ยมาเริ่มต้นยังไงครับคุณวัดครับ
ครับ ก็ในบ้านเราเรามองว่ามันมีสินค้าหัตถกรรมหลากหลายชนิดในแต่ละชุมชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แม่เสียงเพราะ
ค่ะ
แล้วก็ในแต่ละชุมชนก็มี
จริงๆน่าไปร้องเพลง
story ที่ค่อนข้างสวยงาม เขาขาดแค่ดีไซน์การตลาด เราก็เข้าไปพัฒนาเขา
ครับ
โดยเริ่มจากผักตบชวาหวายแล้วก็ไม้ไผ่ก่อน
อืม ครับ
อือ
ครับ
ครับ
อันนู้นคือผักตบชวา
หือ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้แล้วยุคนี้นะ
ใช่ครับ
น่ารักมากอ่ะ
ฮะอันนั้นผักตบชวา อันนี้คือหวาย
ใช่ครับ
เออ
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้คือหวาย
นะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไรครับ
อันนั้นคือผักตบชวาเหมือนกันครับ
นี่
ฮะอ๋อ
เราไปทำกับ
ก็อ๋อผักตบชวามาทำเป็นรองเท้าแบบนี้ได้ด้วย
เอามาตัดต่อกับหนัง
ใช่ครับ เราไปทำกับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่งเป็นการ
โอ้
collaboration ร่วมกัน เพื่อให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้โหนะฮะ
อื
วัสดุแรกที่นำมาทำนี่เป็นอะไรฮะจริงๆแล้วเริ่มต้นด้วยอะไรครับ
ม
จริงๆเราเริ่มต้นด้วยผักตบแล้วก็ผ้าทอจากกาฬสินธุ์ด้านในครับ
นี่ใช่ไหม
อ๋ออันนั้นคือผ้าครามจากสกลครับ
ผ้าทอด้านในด้านในกระเป๋า
ครับผม
อันนั้นจากสกลนะครับยกกระเป๋าขึ้นมาดูครับนั่นแหละฮะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็มี
นะฮะข้างใน
อันนี้คือผัก
มีข้างใน
ข้างในจะมีผ้า
ผัก
ข้าง
ใช่ไหมฮะ
ข้างในใช่ครับ
อ่า
จะเป็นซับผ้าทอครับ
อู้สวย
เฮ้ย
คือเรารู้สึกว่าผ้าทอเนี่ย
สวยมาก
เวลาเขาเอามาออกงานในกรุงเทพเนี่ยเขาชอบเอามาลดราคากันเราเลยเอามาสร้าง
ครับ
story แล้วมาใส่เป็นซับใน เขาจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
ครับ
ครับ
าดี
อ
ประมาณนั้น
มากๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ผักตบขนาดนี้ทำไมมันยังอยู่ในคลองในแม่น้ำเราเยอะขนาดนี้ครับ
ืมนะฮะ
ก็นั่นแหละเขาถึงได้เอาออกมาเรื่อยๆเนาะ
ทำไมมันเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมดอะครับคุณทำกระเป๋าไม่พอมั้งใบใหญ่
อ่า
เออ
กว่านี้ได้ไหม
เราเราเพิ่งเริ่มได้แปดเดือนเองครับเราเพิ่งเริ่มได้
อ๋
อ๋อคุณวัด
แปดเดือนนะครับ
อ
เพิ่งเริ่มได้แปดเดือนนะครับ
ก็คือถ้าถ้าคุณว่าทำอีกสิบปีเนี่ย
ครับ
ผักตบอาจจะหมดไป
คือ
เฮ้ยมีสิทธิ์นะถ้าเกิดว่ามันทำเป็นรายได้เมื่อไหร่เนี่ยมันมีสิทธิ์หมดไปได้ครับนะฮะ
คือจริง ๆแล้วตอนทำแรก ๆ มีปัญหาอะไรไหมกับการที่เอาผักตบชวามาทำเนี่ย
จริงๆปัญหาในการทำงานร่วมกับชุมชนก็คือว่าบางทีเขาสานแบบเดิมอยู่แล้วแล้วเราเปลี่ยนโครงสร้างให้เขาสานเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกไม่เคยชินแล้วก็
ครับ
ครับ
ไม่อยากที่จะทำงานใหม่ๆแล้วมี
อ๋อ
อ่า
ความกลัวว่ามันจะขายได้หรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ก็เลยคุณก็เลยไปออกแบบดีไซน์ให้เขาด้วย
ครับ ครับแล้วก็ทำให้เขามั่นใจว่ามันสามารถขายได้จริงครับ
ครับ อื
แล้วมันก็สามารถขายได้จริงแล้ว
ม
แล้ว
ครับ
ครับ
ปัญหาของสินค้าที่มันเป็นสินค้าท้องถิ่นที่ไม่ได้รับความนิยมเนี่ยมันคืออะไรครับจริงๆแล้วคุณวัด
ครับ เรามองว่าเขาขาดแค่ด้านดีไซน์การตลาดเท่านั้นครับถ้าเราสามารถออกแบบให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันได้ก็น่าจะเป็นที่นิยมได้
อืม ครับ
อืม
สาเหตุที่เราขายได้เพราะว่าเรามีการทำงานร่วมกับบล็อกเกอร์ต่างประเทศให้เขาช่วยถ่ายรูปให้บล็อกเกอร์ที่มีคน
อืม
follow ตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านคนของต่างประเทศนะครับ
ครับ
พอเขาโพสต์เขาถ่ายรูปให้เนี่ยก็ทำให้คนไทยเขาเชื่อมั่นว่ามันสามารถเออใส่ได้สวยจริงก็มีคนเริ่มซื้อตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เฮ้ย
ค่ะ อันนี้
ก็
อ๋อ
ที่เราเห็นในจอนี่คือที่ชุมชนเหรอคะ
เหมือน ในจอนี่คือใช่ครับเราไปถ่ายคลิปวิดีโอให้กับชุมชนเรามองว่าของจะขายได้เนี่ยต้องมี story ถ้าเกิดเรามีเรื่องราวที่ดี
ครับ
บอกว่าเออแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนมีลายแตกต่างกันมีสี
อืม
ค่ะ
แตกต่างกันเพราะอะไรต้นแก่ต้นอ่อนพวกนี้ก็สามารถทำให้เพิ่มมูลค่าได้
ครับ อื
ครับ
อ๋อดังนั้นหลักๆในการขายของสินค้าที่เป็นของแบบนี้ก็คือ
ม
story
ครับ
จะต้องเล่าเรื่องให้น่าน่าฟังแล้วก็มีเรื่องเล่า
ครับ
ค่ะ
ให้ให้ได้สนใจกัน
ครับ
ถูกไหมครับนะ
ครับ
ใช่ครับ
ฮะคราวนี้เอ่ออย่างอย่างหวายเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ฮะลองเปิดดูข้างในนิดนึงนะครับ
นี่
อืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าข้างในเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเปิดและใช้งานได้ง่ายขึ้นพอพอ
ครับ ได้ครับ
เฮ้ย
เปิดมาแล้วกว้างปุ๊บนี่นะเฮ้ย
กว้างมากคุณผู้ชมดูนะ
อืม
ตอนแรกเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า
พกพาสะดวก เอ๊ะฉันหาของแล้วอยากใส่ของเยอะๆ
เอ
โอ
นี่ค่ะใส่ได้
้ ย
อ
เต็มๆนะครับ
นี่ช่องเชิงเยอะไปหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวขาดเดี๋ยวจะตบให้
ไม่ของเขาแข็งแรง
แข็งแรงนะ
เพราะว่าอันนี้เป็นหวายตัดต่อกับอะไรคะ
ได้ครับ
ส่วนนี้เป็น
เออ
เป็นหนังครับด้านในก็เป็นซับหนังเหมือนกัน
อืมเฮ้ย ลองสะพายสิ
ได้ดิหนูชอบ หนูเป็นคน
นะฮะ
ครับ
ชอบกระเป๋าอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ครับผม
นี่
อย่างนี้ราคาตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ใบนี้ประมาณ เก้าพัน กว่าครับ
เก้าพันเลยนะฮะ
เฮ้ยก็โอเคนะ
เรื่องมี story มันน่าสวยงามนะฮะเหมือนเหมือนแบรนด์ดังมากเลยนะ
พันกว่า ครับ
ถูกต้องนะครับอย่าแพงขึ้นไปครับจริงๆดูข้างล่างแล้วแบรนด์ดังนะฮะอย่าแพงขึ้นไปครับถ้าแพงขึ้นไปแล้วเดี๋ยวแบรนด์จะไม่ดังนะฮะ
แบรนด์แบรนด์ดังๆอ่ะ ครับผม
ใช่ดัง
มานะ
สวยงาม
ดังครับดังครับ
ฮะ
สวยงาม
การที่เราเข้าไปพัฒนาชุมชนนะครับช่วยเรื่องดีไซน์เนี่ยยอดขายมันดีขึ้นไหมคุณวัด
อ่า
ก็ก็เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้นเราตั้งใจว่าสมมุติเขาทอเสื่ออย่างเงี้ยเขาได้ตกเฉลี่ยวันละแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับ ครับ
อ่า
ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเป้าหมายแรกคือเราต้องการให้เขาได้รายได้เทียบเท่ารายได้ขั้นต่ำ
ครับ
อืม
ก็เขาได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นครับจากการร่วมงานกับเราคือเราบริหารงานแบบ
นะฮะ
fair trade นะครับเราซื้อในราคาที่สมเหตุสมผลและในค่าแรงที่เขาควรได้
ครับ ครับ
ครับ
อืมนี่
อ
ประมาณนั้น
นี่นี่ดูเคสโทรศัพท์ดู
ืม นี
โอ้
ซะก่อน
ย
่นี
สว่ย
ครับ
เก๋ไก๋เลยครับนี่ถ้าเกิดว่าถืออย่างนี้นะครับแล้วอยู่ที่เมืองไทยนะครับก็อาจจะดูเฉยๆแต่ถ้าเกิดไปเดินเมืองคานเนี่ยรับประกันได้ yeah yeah okay อ่า
อืม เอ่อ
yeah <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลเอา no phone
เอ่อไม่ไม่มีโทรศัพท์ครับผม
เอ๊ะไม่มีไม่มีมีแต่เคสเฉยๆ
ขอบคุณมากครับ
อ่านะฮะ
นั่นเอง
อืม
สวยงามเลย
ตอนนี้ต่างชาติรู้จักแบรนด์นี้
ครับประประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งเพราะเรามีการโฆษณาผ่านบล็อกเกอร์ครับบล็อกเกอร์โพสต์ทีหนึ่งก็มีคนรับรู้มากขึ้นแล้วเราก็มีการโฆษณาผ่านทางสมัยใหม่
เยอะไหม ครับ
Google AdWords นะครับ
ครับ
สมมติคุณวิลลี่ search จาก search คำว่าจักสานในญี่ปุ่นก็ขึ้นเว็บไซต์เราอย่างเงี้ย
ครับ
อื
ครับ
อ๋อจาก
ใช่ครับ
ม
สารก็จะไปไปทั่วโลกนั่น
โอ้ดีจังเลย
เราเราเน้นแค่ญี่ปุ่นกับอเมริกาตอนนี้ครับ
หมายความว่า
ครับ
ใช่ครับเราเน้นการตลาด
ตรงนั้นคือคือสินค้าหลักของเราไปที่ที่สองประเทศนี้
ใช่ครับเรามองว่าสองประเทศเนี่ยเขาค้นหางานหัตถกรรมเยอะสุดในอินเทอร์เน็ตครับ
ครับ
search คำว่า handcraft เยอะสุด
จีนอ่ะจีน
search จีนเรายังเรายังไม่เข้ายังเรารอที่เราพร้อม
กลัวอะไรฮะกลัวอะไรฮะ
นะครับ
กลัวอะไรฮะ
ว่า
กลัวขายดี
อ๋อ
ตัวขายดี
อ้าว
แล้วทำไม่ทันทำ
ตัวขายดี
เออ
ไม่ทันเลย
นะฮะทำไม่ทัน
ใช่ครับ
นะคะ
จริงๆนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีเซเลบต่างชาติ ถือกระเป๋าเราด้วยใช่ไหม
มีครับมีครับ
ต่างชาติเนี่ยรู้จักแบรนด์เราได้ยังไงคะ ก็จะมีบล็อกเกอร์ถ่ายแล้ว
เราก็
อ่า
ใช่ครับ มีบล็อกเกอร์ถ่ายแล้วก็มีทางเอ่อเราโฆษณาทาง
แล้วมีทางไหนอีก
Google อะครับ
อ๋อ
ครับ
เราโฆษณา Google แล้วก็
โอเค
อืม
รวมทั้งเราฝากขายในอ่าห้าง สาม ห้างครับ มี M Quartier King Power แล้วก็สยาม Discovery ครับ
โอ้โห
ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเห็นของเรา
อืม
แล้วเกิดเขาอยากได้เขากลับไปที่เขาเนี่ยเขาก็มีการ search หากลับมาได้ครับ
เยี่ยมเลย
เอาสมมุติว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่คิดอยากจะทำแบบนี้บ้างเอาของท้องถิ่นนะครับ
ครับ
มาพัฒนา
อืม
ครับ
ให้เป็นแบรนด์ระดับโลกเนี่ยมันต้องทำ
ครับ
ครับ
ยังไงทำให้ทำยังไงให้ให้คนรู้จักกันไปเนี่ยครับคุณวัดว่า
จริงๆ ผมว่ามองว่าไม่ยากเลยนะ ประเทศไทยเรามี เจ็ดหมื่น ชุมชนครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ครับ
เจ็ดหมื่น ชุมชนเนี่ยสามารถทำงานหัตถกรรมได้
ครับ
เพียงแค่เราเติม story กับดีไซน์เข้าไปครับจริงๆ
อืม
ทุกคนสามารถทำได้หมด ประชากรโลกมี เจ็ดพัน ล้านคน
ครับ
ตลาดใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ interior ครับเพียงคุณตั้งใจเติมดีไซน์การตลาดไปเราทำได้หมดครับ
ครับ
โอ้โหเป็นคำที่มีให้แรงให้แรง
ครับผม
แรงบันดาลใจสำหรับทุกๆคนทำไมไม่มีกระเป๋าเป้แบบของผู้ชายอ่ะ
บันดาลใจกับหนูมากเออ
อืม
มีครับ มีครับ เราจะออกมาเดือนหน้าเป็นคลาสผู้ชายเหมือนที่พี่เวลลี่ใช้เมื่อกี้ครับ
อ่า
เอาที่เป็นคลาส
ใช่ครับที่เป็นคลาสผู้ชายใช่
เออผมก็
เล็กๆ
มีครับ
ผมก็อยากจะให้มันมีแบบนั้นมันจะได้พกพาหรือ backpack เลย
เออ
ไอ้
แพ็กเลยครับ
เหนียวเหนียวอะเนาะ
ดิฉันพักพักนี่จะผักตบชวา
อ่
เออ
ผักต
า
ก็ตัวชัว
บชวาทำมาใส่ของได้คลี่ออก
เนาะ
แต่ผมชอบรองเท้าอ่ะคุณ
มา นี่ไงดูสิครับ
ผม
มาจากผักตบชวา
ผมว่ามันมันเป็นลายของชื่อดังของโลกเลยนะไอ้ลายแบบเนี้ย
ครับ ใช่ครับผมก็ตามเขาอยู่นะครับ
แต่ทำมาจาก อ่าอ่า
นี่ฮะผมผมตามเขาอยู่อยากจะไปหลายหลายทีแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้ไปตัดรองเท้าร้านนี้สักทีหนึ่งแต่
โอ้ขอบคุณมาก อ๋อได้ครับ
ครับ
ตามตามอยู่ตลอดเวลาอยากได้รองเท้าหนังใส่ไปออกงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไป
จากผักตบชวา
ถ้าสมมติว่าพี่วิลลี่อย่างเงี้ยค่ะเท้าเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนคนปกติจะเป็น
ครับ
เออเขาเป็นคนไม่ปกติ
เท้าที่ เป็นคนไม่ปกติสั่งสั่งทำได้ไหม
ใช่ใช่ต้อง ได้ครับ เดี๋ยววัดให้ได้ครับเดี๋ยววัดเท้าให้
ได้ ถ้าผม
เนาะ
ได้ครับ
สั่งสักหมื่นสองหมื่นคู่เนี่ยผักตบมันจะหมดจากคลองเราเลยไหม
ไม่เอาสิอย่าเวอร์ขนาดนั้น
คุณจะเอาไปใส่หรือเอาไปถมที่ล่ะ
เอาหนึ่ง
เอ
ใส่ทุกวันเลย
คู่สองคู่
อ
ครับ
อืม
อ่าใบแรกเป็นแบบ paint ยังไงครับอยากเห็นจังเลยฮะ
ไหนไหน
ครับอ่าใบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่แบบนี้
ใบนี้ก็คืออ่าช่วงที่เราไปลง
อ๋อ
King Power ที่รางน้ำครั้งแรกเนี่ย เราได้ไปจัดเวิร์กช็อปกับเขาก็คือ
ครับ
ครับ
อืม
คนซื้อปุ๊บเนี่ยสามารถเลือกลาย paint ได้แล้วก็มี
ครับ
และเราเลือกจุดเด่นของประเทศไทยขึ้นมาคือรถเมล์
ลายพวก ครับก็มีรถเมล์รถตุ๊กๆเออไม่แน่ใจครับ
สายแปดเปล่า ไม่ไม่แน่ใจนะครับผม
หนูกำลังจะพูด
อ่านี่นะฮะ
เออ
ไม่แน่ใจใช่ครับ
ก็ก็คือเขาเขาจะรู้ต่างชาติจะรู้ว่านี่คือ
ตุ๊กตุ๊กก็ได้
รถเมล์ของที่นี่
ครับ ได้หมดเลยครับ
เออ ครับผม
แล้วแล้วแล้วผมสั่งทำลายได้ไหม
อ่าสำหรับรายการนี้เดี๋ยวทำให้ได้ครับ
จริงป่ะเป็นเป็นลายปลาคาร์ฟให้เมีย
เฮ้ ย
ได้ครับ
ถือเมียจะ
เออ
เออ
ได้ภาคภูมิใจ
ได้
ครับ
เพราะเมียไม่รู้ว่า
ครับวาดได้ครับ
เดี๋ยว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 
ซื้อปลาตัวเท่าไหร่
เมียคุณจะภาคภูมิใจจริงใช่ไหม อุ้ยแต่แบบมันเป็นเป็นเป็นอะไรที่น่ารักมากเลย
<laughs> ก็ สั่งคัสตอมก็ได้นะฮะ
ครับ
ใช่
สั่งที่ไหนอะไรยังไงครับคุณวัดครับ
ก็จริงๆก็มาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที ไทย ดอท คอม ครับ
ครับ
ครับประมาณนี้ถือว่า
นะฮะเราจะขึ้นให้เลยนะครับ
อืม
ทั้ง Facebook อ่านะ
นี่ค่ะ Instagram
บี ที Thai Official นะครับ ไอ จี ก็ได้นะครับและไลน์
อืม
at บี ที Thai
ครับ
ค่ะ
นะฮะนั่นคือ ไลน์นะครับ
อย่างนี้อย่างนี้ใบเท่าไหร่
อย่างนี้ประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ครับ
รวม paint
เอ่อ paint ฟรีใช่ครับ
paint ฟรีนะเออ
ใช่ครับ
ก็คือมีทั้งผักตบชวา
นี่
มีทั้งผ้าทอด้านในแล้วก็หนัง
ครับ
และนี่ก็จะมีสาย
ครับ
อ่า
ด้านหลังยาวๆให้ด้วย
ดูแลรักษายังไงใช้ได้นานไหม
ใช่ครับ ใช้ได้นานนะครับเราเรา test มาประมาณปีสองปีก่อน launch product ก็ใช้ได้นานอยู่แต่ว่ามันก็เหมือนกระเป๋าหนังทั่วไปคือไม่ควรเก็บไว้ในที่ชื้นนะครับถ้าเก็บไว้ในที่ชื้นมันก็มีโอกาสที่จะมีมีอะไรขึ้นมาได้
ครับ ครับ
แต่เวลามันมีอะไรขึ้นมาเราก็ใช้แปรงทำความสะอาดได้ครับแล้วก็
ปัดปัดออก
อืม
ตากแดดครับ
เท่านั้นเองก็ดูแลรักษาง่าย
ครับ อืม อ
ครับ
ไม่ต้องเป็น
ดีจริงๆเลย
ืม
ห่วง
หอยเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวพอปิดเทอมผ่านไปปุ๊บเนี่ยพอมหาวิทยาลัยเขาเรียกเนี่ยหอยก็
อืม
อ่า
ทำแล้วก็เพ้นหน้าตัวเองเพราะว่าหอยแจกหลายใบนี่
เออ ใช่ครับ
ใช่
นักศึกษาใช่
ใช่
เป็น
ป่ะ
ผม
เป็นหน้าพี่หอยใน
ครับ
ก็จะได้รู้ว่าโอ้คนนี้ก็คือแฟนพี่หอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินกันไปก็จะเห็นรูปหอยดีไหม
อิริยา อิริยาบถต่างๆ จ้ะ ใช
<laughs> ครับผม
อ่่า
เอาล่ะมีโปรโมชั่นให้รายการเราไหมฮะ
อ๋อมีครับในเว็บไซต์เราจะมีช่องกรอก promotion code นะครับ
ครับ
ครับ
ถ้ากรอก พี พี สามสิบ ก็จะได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะลูกค้า
ฮะ
สามสิบแน่
รายการ
จาก
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เข้าไปในเ
เข้าไปใน
พี่
ว็บไซต์แล้วก็กรอกใช่ไหมฮะ
เว็บไซต์ครับ กรอกตอนขั้นตอนจ่ายเงินนะครับ
ตอนครับตอนจ่ายเงินเจาะกรอกว่า
ครับ
พี พี สามสิบ นะครับ
พีพี
พีพี
อืม
สามสิบ นะครับนะฮะแล้ว
สามศูนย์
ครับ
ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ทุกอย่างครับทุกอย่าง
ครับ
ทุกอย่างที่อยากได้เลย
รองเท้าเท่าไหร่รองเท้า
ครับ รองเท้าประมาณ สี่พัน กว่าเหมือนกันครับ
อ่าผมถามผมถาม
นี่นี่นี่ลองดูเลยสับเลย
เฮ้ยหนังมันเป็นหนังก่อนใช่ไหมอาจจะตรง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 นี้เป็นหนัง
ใช่แต่เราไปทำกับแบรนด์ร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ะ
ร่วมกับแบรนด์
ครับคือตรง
ครับ
นะครับ
นี้คือเอกลักษณ์ของเรา
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
โหนี่ก็
สวย
สวยงามสวย
ก็ย้อมสีให้มันย้อมพร้อมกับหนังหรือว่ายังไงอ่ะ
ย้อมพร้อมกับหนังครับอันนี้จุ่มไปในถังปั่นของโรงฟอกหนัง
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือ
ครับ
อันนี้เป็นสายห้อยกระเป๋า
อันนี้ก็คือเหมือนเวลาเราไปต่างจังหวัดเราจะเห็นร้านกระติบข้าวเหนียวข้างทางครับเราใช้ฝีมือเขาแทนที่จะสานกระติบข้าวเหนียวก็มาสานเป็นแบบของที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็คือเป็นสายไม้ไผ่
อ
เอาไว้เป็น
ืม
เฮ้ยสวยมากสวยมาก
สายกับกระเป๋าหนังนะครับ
อ่า
นี่ไงนี่ไงเอาแขวนแบบนี้
ครับผม
ใช่ครับผู้หญิงจะนิยมใช้สะพายข้างกันนะครับ
อูชาวต่างชาติชอบมากอะผมว่าชาวต่างชาติอะชอบเลยแหละ
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะผมว่านะเขาชอบพวกหัตหัตถกรรมแบบนี้มากนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ทำเสื้อผ้าด้วยนะครับเฮ้ยวิลลี่เด็กฮิปฮอปเหรอ
ก็ตอนนี้เราเพิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
เออ
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยว่าไงเฮ้ย
เราเป็นพระเอกเออ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ที่คุณขับเอ่อมอเตอร์ไซค์หรือรถไถอะเสียงมันเหมือนรถไถ
ได้ได้ ไม่รู้
เฮ้ยสวยสวยและแล้วเสื้อผ้าก็ทำแบบ
สวย
เสื้อผ้าเราเพิ่งเริ่มกับทางชุมชนหนองสานที่จังหวัดสกลนครครับก็คือเข้าไป
แบบ ครับ
develop ผลงานให้กับเขาครับ
อืม
ประมาณนั้นกำลังเริ่มทำอยู่ครับ
ออกมาน่ารักมากเนาะอย่าง
นะ
ครับ
อย่างนี้แสดงญี่ปุ่นชอบนะคุณที่เขาใส่
ดี
ครับ
แบบเนี้ย
อันนี้เป็น
ครับ
นะ
สไตล์คล้ายๆเสื้อผ้าทรงญี่ปุ่นสมัยก่อนหน่อยครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆสินค้าทำได้หลากหลาย
อันนี้ก็ work เนี่ยไม่เอาอ่ะอย่าหลียังไม่อยากกลับบ้านไหม
อืม
เฮ้ยจูง
อย่าสิฉันยังไม่อยากกลับบ้านไม่เอา
จู
อืม
นี่
งจูงได้แล้วเป็นสายที่
สวยด้วยไง
ใช่ ช่วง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 นี้พูดถึงเมียบ่อยแสดงว่าตอนเนี้ยเออเมียเมียด่าบ่อยใช่ไหมครับผมคุณวิลลี่
สวยงาม ใช่ อะไรฝังใจพี่ อ่ะคุณวัดคะ
ไอ้หอย ฉันจะพาแกไปชมพูทวีป
เฮ้ยเป็น
คือ ฉันคือไซอิ๋วไอ้บ้า
แกอย่าดิ้นนะ
ฝากร้าน
อ๋อครับ
ฝากร้านเลยครับ
ฝากร้านเลย
ครับ
คุณวัดครับ
ครับก็ ถ้าใครอยากติดตามโปรโมชั่นร้านดีก็เข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที ไทย ดอท คอมหรือว่าเราจะมีฝากร้านเพิ่มที่เกสรตอนกลางเดือนหน้าครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห ยินดีมากๆนะครับเอาละครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เรื่องดีๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเก๋ไก๋มากนะครับควรจะซื้อฝากกันหรือว่าให้ผู้ใหญ่ที่บ้านถือ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
แบบนี้จะดูโดดเด่นมากๆวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
อืม
ขอบคุณมาก
วัดครับ
ขอบคุณขอบพระคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณ
ค่
คุณพี่ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณคร
มากค
ะ
สนุกสนาน
รับขอบคุณ
ับ
มากมายแล้วก็มีเรื่องดีๆมานำเสนอกันนะครับ
มากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวกันหน่อยนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านเราเดี๋ยวนี้
ครับ
ค่ะ
มีสายอะไรกันบ้างนะครับอย่าลืมว่าเราจะเข้าสู่ยุคของผู้ใหญ่อยู่ในสังคมเยอะมากขึ้น
ใช่แล้ว
ครับ
จะทำอย่างไรกับป่าลำโพงเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ